สวัสดีครับผมพบกับพี่ภูอีกครั้งนะครับกับรายการปันศิลป์ปันสุขกับช่วงปันกันเล่น วันนี้นะครับเราก็อยู่กับปันกันเล่นกีตาร์ EP ที่ 4 แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้หรือยังไม่ได้ฝึกนะครับลองกลับไปดูก่อนได้เลยครับ EP นี้นะครับเราก็จะมาต่อยอดคอร์ด3นิ้วจาก EP ที่ 3 นะครับวันนี้เราจะใช้ 3 นิ้วเหมือนกันแต่เป็น 3 นิ้วแบบเฉียงเฉียงนี้3 นิ้วแบบเฉียงนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือเราจะใช้นิ้ว 1 2 3 เหมือนเดิมแต่ทีนี้มันจะเฉียงขึ้นนะครับคอร์ดที่1นะครับมีชื่อว่า F major 7 และคอร์ดที่ 2 คือคอร์ด C เอาละครับคอร์ดที่1นะครับ F major 7 เป็นยังไงเราก็จะใช้นิ้ว 1 2 3 นะครับเรียงกันนะครับโดยที่นิ้ว 1 จะอยู่ที่ช่องที่ 1 สายที่ 2 นิ้ว 2 จะอยู่ที่ช่องที่ 2 สายที่ 3 นิ้ว 3 จะอยู่ที่ช่องที่ 3 สายที่ 4 นะครับช่องที่ 1 2 3 เรียงตามเลขนิ้วเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูนะครับว่าคอร์ดนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้ดีดแบบ 6 สายไปเลยนะครับถ้าใครที่คุมมือขวาได้เนี่ยลองดีดแค่ 5 สายดูนะครับก็คือเริ่มจากที่สาย 5 แล้วก็ดีดลงไปนะครับแบบนี้นะครับ เอาละครับคอร์ดต่อไปก็คือคอร์ด C คอร์ด C เนี่ยถ้าเราเริ่มกดที่ F major 7 นะครับให้นิ้วชี้อยู่ที่เดิมนะแล้วขยับแค่นิ้ว 2 กับนิ้ว 3 นะครับขยับขึ้นไปอย่างละ 1 สายนะครับดูนะครับปึ๊บปึ๊บนิ้ว 2 จะอยู่ที่สาย 4 ช่องที่ 2 นะครับนิ้ว 3 อยู่ที่สาย 5 ช่องที่ 3 เช่นกันนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับคอร์ด C เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูคอร์ดแบบใกล้กันบ้างนะครับผมอันนี้คือคอร์ด F major 7 นะครับนิ้ว 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรียงกันเลยนี่ นิ้ว 1 ช่องที่ 1 สายที่ 2 นะครับ อันนี้นิ้ว 2 ช่องที่ 2 สายที่ 3 แล้วก็อันสุดท้ายนะครับนิ้วที่ 3 สายที่ 4 นะครับช่องที่ 3 เหมือนกันนี่นะครับ 1 2 3ส่วนคอร์ด C นะครับก็ขยับขึ้นไปอย่างนี้เลย ขยับแค่2นิ้วนะครับ เห็นไหมขยับแค่2นิ้วก็จะเป็น สายที่ 4 แล้วก็สายที่ 5 ทีนี้เราก็จะมาดีดแบบลงอย่างเดียวไปก่อนนะครับ4ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ1 2 3 4 2 เปลี่ยน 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 EP ที่ 3 เนี่ยเรามี pattern แบบดีดขึ้นด้วยใช่ไหมครับที่จะเป็นลงลงลงขึ้นลงขึ้นเราก็จะมาใช้ใน2คอร์ดนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ1 2 3 4ลงลง ลงขึ้นลงขึ้น ลง ขึ้นลงขึ้น ลง ลงขึ้นลงขึ้น เป็นไงครับ2คอร์ดนี้มันไม่ยากเลยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมี pattern ใหม่ให้ฝึกกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปท่อง pattern กันก่อนนะ pattern ใหม่นะครับจะมีการดีดขึ้นด้วยนะครับผมง่ายๆเลยจำไว้อย่างนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงอีกทีนะฮะ ลงลงขึ้นขึ้นลง วิธีการเว้นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงหลายคนอาจจะสงสัยว่าเว้นยังไงนะฮะพี่ภูมีวิธีที่ค่อนข้างจะช่วยได้ง่ายขึ้นนะฮะก็คือให้นับอย่างนี้นะครับลงลงขึ้นฮึบขึ้นลงฮึบเนี่ยคือการเว้นอีกทีนะ ลงลงขึ้นฮึบขึ้นลงเดี๋ยวลองเว้นแบบฮึบดูนะฮะดีดสายเปล่าอย่างเดียวก่อนนะครับผม1 2 3 4ลงลงขึ้นฮึบขึ้นลง ฮึบ ฮึบ ไอ้ฮึบเนี่ยเราก็ยั้งมือไว้ก่อนแล้วค่อยไปต่อนะฮะใครไม่ถนัดฮึบมีอีกอันนึงเท่เลยลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงพอมือขวาคล่องแล้วนะครับก็มาใช้กับ2คอร์ดของเราได้เลยนะครับ1 2 3 4ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงเปลี่ยน ใครจะฝึกแบบมีเสียงเกาะเสียงฮึบอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องเว้นก่อนที่จะดีดขึ้นลงอันสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะแบบมีการให้จังหวะตัวเองในการเว้น 1 2 3 4 ลง ลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลงแต่พอคล่องแล้วไม่ต้องส่งเสียงแล้วนะครับเราก็คิดไว้ในใจนะฮะเดี๋ยวมาลองแบบนับแล้วก็เล่นเลยนะครับเดี๋ยวผู้ทำให้ดูนะครับทำอย่างนี้นะครับ1 2 3 4เป็นยังไงบ้างครับกับ EP นี้นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมใครที่ติดตามมาทุก EP เนี่ยก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับผมยังไงก็ลองไปฝึกดูนะครับใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับยังไงพี่ภูกับทีมงานเนี่ยจะช่วยตอบให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงพบกัน EP หน้านะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับสวัสดีครับ